คนวันอังคารค่ะใน7วันข้างหน้าของคุณจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะสังฆราชค่ะ ใบที่2ค่ะ2ไม้เท้าค่ะ ใบที่3ค่ะ อัศวินถือถ้วยค่ะ ใน7วันข้างหน้านะคะของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ บ่งบอกว่าในช่วงนี้นะคะคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณนะคะ จะไปไหนมาไหนนะคะก็จะคลาดแคล้วค่ะ การงานของคุณนั้นก็มีคนที่เป็น partner นะคะคอยช่วยเหลือคุณนะคะทำให้งานของคุณราบรื่นค่ะ แถมคุณอาจจะมี ความรัก ในช่วงนี้ที่ดีด้วยนะคะคืออาจจะหมายถึงว่าผู้ร่วมงานเนี่ย ก็เอ็นดูคุณรักคุณนะคะคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณหรือไม่ก็อาจจะหมายถึงใน คนรักก็ได้นะคะคอยช่วยเหลือคอย เป็นกำลังใจให้คุณนะคะในส่วนของคนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะ ก็ อาจจะมีการทำงานที่ เป็นงานกลุ่มที่จับคู่กันหรือว่าเป็น partner กันนะคะ ซึ่งก็จะช่วยเหลือกันและกันนะคะทำให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ก็ขอให้คนวันอังคารโชคดีกันทุกคนนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันค่ะ